ช่วงต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็น่าจะได้สัมผัสกับ Monster Hunter Wilds Beta เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยสำรวจแผนที่ Windward Plains ในส่วนเล็กๆ กับ quest เนื้อเรื่องช่วงต้นเกม ไปจนถึงสามารถล่ามอนสเตอร์ใหม่ สี่ ตัวของภาคนี้ ด้วยอาวุธทั้ง สิบสี่ ชนิด ที่ได้รับการอัปเดตและปรับเปลี่ยนใหม่ เรื่องนี้บางคนอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวนิดหน่อย อาวุธหลักของผมก็คือดาบยาวนะครับ หลังจากใช้จนชินแล้วก็ค่อนข้างชอบ moveset ใหม่ที่หลากหลายมากขึ้น Base Camp ในภาคนี้ที่สามารถทำให้ hunter เนี่ยมารวมตัวกันได้มากถึง หนึ่งร้อย คนทำให้รู้สึกเหมือนเป็น community มากขึ้นจริงๆ ต่างจากที่ต้องเข้าไปใน hub เหมือนสมัยก่อน การตกแต่งตัวละครก็แบบโห ระบบมันพัฒนาขึ้นจากเกมอย่าง Dragon's Dogma ภาค สอง ที่คนเนี่ยลองสร้างให้เหมือนกับดาราจริงๆ รอบนี้เหมือนจะมีตัวเลือกมากขึ้นกว่าเดิมซะอีก แค่นั้นยังไม่พอครับ Capcom ยังเปิดโอกาสให้เอาตัวละครที่สร้างในเวอร์ชัน beta ไป Import ใส่เกมเต็มได้ด้วย เพื่อไม่ให้เสียเวลาสร้างตัวละครไปล่ามอนสเตอร์ได้เลย การสู้กับมอนสเตอร์ใหม่อย่างเรด l ก็ท้าทายและสนุกเกินคาด มีจังหวะให้โจมตีสวนด้วย Focus Strike สร้างจังหวะทำความเสียหายเพิ่ม เรื่องพวกนี้ก็โคตรเจ๋งเลยครับ แต่นั่นคือจุดที่คำชมของผมเนี่ยหมดไป แล้วก็เริ่มรู้สึกเป็นห่วงเกมเวอร์ชันเต็มหน่อยๆ เพราะว่าอีกแค่ประมาณ สี่ เดือนเนี่ยจะวางจำหน่ายแล้ว เพราะงั้นมันไม่น่าจะต่างจากเวอร์ชัน beta แบบระดับหน้ามือเป็นหลังมือแน่นอน เรื่องแรกเลยก็คือถ้าใครรู้สึกเหมือนกับว่าระบบ combat กับการโจมตีมอนสเตอร์ในเกมภาคเนี้ยมันรู้สึกลอยๆมากกว่าภาคเก่า คือมีหลายคนรู้สึกเหมือนกันครับ เหตุผลใหญ่ๆเนี่ยเป็นเพราะว่าภาค Wilds ไม่มี Hit Stop หรือว่าน้อยมากจนแทบไม่รู้สึก ส่วนอะไรคือ Hit Stop มันคือการหยุดหรือชะงักแอนิเมชันเวลาโจมตีโดน Hitbox ของศัตรู เพื่อจำลองน้ำหนักของการโจมตี และการสัมผัสอาวุธเมื่อโดนเป้าหมาย ระบบนี้ก็มักจะใช้คู่กับ Sound Design ที่เหมาะสม เพื่อเน้นถึงน้ำหนักให้มากขึ้น คือ Hit Stop เนี่ยจัดเป็นองค์ประกอบที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะในเกมแอคชั่นกับเกม fighting ซึ่ง Twitter User อย่าง Xlayer ก็แสดงให้ดูนะครับว่าใน Monster Hunter Classic จะมี Hit Stop มากถึง แปด เฟรม โดยคำนวณจากเฟรมที่เกมรันสมัยก่อนที่ สามสิบ เอฟ พี เอส ก็จะนับเป็นหนึ่งส่วนสี่วินาที พร้อมกับ Sound Effect แบบสะใจกับเอฟเฟกต์เลือด ส่วนในภาค World เนี่ยจะมี Hit Stop เหลือสั้นลงนะครับ แค่หนึ่งส่วนห้าวินาที แล้วก็ไม่แสดงเลือดเท่าภาคเก่าเปลี่ยนเป็นควันแทน ก่อนที่ Capcom จะปรับกลับไปเป็นหนึ่งส่วนสี่วินาทีแบบเดิมในภาค Rise คือในภาค Wilds นี่แทบไม่รู้สึกถึง Hit Stop เลย แม้จะใช้อาวุธขนาดใหญ่อย่างค้อนก็ตาม มันจะมีความรู้สึก Impact ที่น้อยกว่ามากๆ แต่เอาจริงๆนะครับสำหรับคนส่วนใหญ่เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ แถมบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกด้วยซ้ำถ้าไม่มีคนบอก ปัญหาใหญ่จริงๆสำหรับผมเลยก็คือ performance และการ optimize ที่แย่มากๆบนเวอร์ชัน พี ซี อันนี้ถ้าใครเล่นบนคอนโซลแล้วบอกว่ารันได้ดีเยี่ยมก็สามารถข้ามไปได้เลยครับ เรื่องนี้ผมก็เชื่อว่าหลายคนเจอมาด้วยตัวเองเลย แบบบางทีมันเข้าเล่นแทบไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่า frame rate มันต่ำจัด บางคนที่การ์ดจอมี วี แรม น้อยแล้วใช้หมดเนี่ย มอนสเตอร์กับ เอ็น พี ซี ทุกตัวจะกลายเป็นโอริกามินะครับ หรือไม่ก็ภาพแทบเป็นพิกเซล polygon ไม่ต่างจากเครื่อง เอ็น หกสิบสี่ เลย แล้วคือคนพวกนี้ก็ไม่ใช่ว่าสเปคคอมไม่ถึงด้วย เรามาลองดู requirement จากเว็บไซต์ของ Capcom เองดู Capcom บอกว่าถ้าสเปคถึงขั้นที่แนะนำเนี่ย เกมสามารถรันที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี และ หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ โดยต้องใช้ Frame Generation คือนี่มันอะไรวะ เกม Ubisoft เหรอ คือ ซี พี ยู ที่มันแนะนำเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าเป็นตัวท็อปหรือว่าเป็นของใหม่อะไร อันนี้ก็ดีครับ แต่เหมือนจะมีเหตุผลซ่อนอยู่ เพราะถ้าดูที่การ์ดจอที่แนะนำนะครับ มันบอกว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super หรือไม่ก็ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ เกมนี้ก็น่าจะโดนจำกัดโดย ซี พี ยู จุดที่ทำให้ผมเริ่มเป็นห่วงจริงๆเนี่ยคือข้อมูลช่วงท้ายครับ ที่มันโน้ตบอกไว้ว่าเกมนี้ต้องใช้ เอส เอส ดี ก็โอเคไม่ได้แปลกอะไรสำหรับเกมสมัยนี้มาก โดยเกมเนี่ยคาดว่าจะรันที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี Upscale และ หกสิบ เอฟ พี เอส โดยใช้ Frame Generation ถ้าเปิดกราฟิกแบบ Medium คือไอ้ห่า หนึ่งพันแปดสิบ พี มันยังไม่ใช่ หนึ่งพันแปดสิบ พี จริงๆเลยอะแถมยังต้องใช้การสร้างเฟรมปลอมช่วยด้วย เพื่อให้ไปถึง หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ แล้วคือ Frame Generation ในเวอร์ชัน Beta นะครับ หลายคนก็จะเห็นแล้วว่ามันทิ้งภาพที่เหมือนกับเป็นภาพค้างไว้ เพราะว่าเกมเนี่ยมันรันด้วย frame rate ที่ต่ำมาก จนโปรแกรมมันไม่รู้นะครับว่าจะ gen อะไรมาแทนระหว่างช่วงนั้นดี แล้วคือระบบ Frame Generation เนี่ยมันอาจจะช่วยเพิ่ม frame rate ได้ก็จริง แต่มันก็ลดการตอบสนองของ Input ในเกมด้วย ซึ่งก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับในเกมแอคชั่นอย่าง Monster Hunter ด้วยไง แบบถ้าคุณกดสั่งแอคชั่นไปแล้วมันทำช้าลงเนี่ย มันก็อาจจะโดน monster โจมตีได้ นี่ก็คือแบบสิ่งที่ Developer ยุคนี้ชอบทำครับ คือแทนที่จะ Optimize เกมให้ใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสม โดยได้ประสิทธิภาพสูงสุด ดันใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ใช้ Resolution กับ frame rate ปลอมมาหลอกว่าเกมเนี่ยรันดีขึ้น ก็คือโอเคครับ Capcom มีประวัติแบบนี้แบบตอนปล่อยเกมใหญ่ๆ ที่เปิดตัววันแรกบน พี ซี เนี่ย แล้วก็ออกมาในสภาพแบบนี้หลายเกม อย่างสมัย Monster Hunter World ก็รอบหนึ่ง มีใครจำได้ไหมครับว่าตอนเกมออกใหม่ๆเป็นไง ส่วนเคสที่หลายคนน่าจะจำได้ล่าสุดก็น่าจะเป็น Dragon's Dogma ภาค สอง อันนี้ก็มีปัญหาคล้ายๆกันกับที่เราเห็นใน beta ของ Monster Hunter Wilds เลย ซึ่งตอนนั้นมันก็ส่งผลกระทบต่อเสียงตอบรับและยอดขายของเกมในวันเปิดตัวด้วย อันนี้จะเป็นเรื่องที่ทำร้ายแฟรนไชส์ที่ได้รับการคืนชีพนะครับ หลังจากหายไปนาน สิบ ปีมากๆ คือต่อไปผมจะโชว์ให้ดูก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้รันแบบไหนบนเครื่องผม อันนี้เป็นความชัด โฟร์ เค Native นะครับ ปิด ดี แอล เอส เอส และ Frame Gen แล้วก็เปิดกราฟิกแบบพอสมควร คือได้ไม่ถึง ยี่สิบ เฟรมด้วยซ้ำบางที แล้วก็มี texture ที่คุณภาพต่ำมากในหลายจุดตามฉากอีก แล้วคอมผมก็ไม่ได้กากนะครับ เกินที่มันแนะนำไปโขเลย นี่ก็เป็นเกมแรกๆนะครับที่ผมต้องปรับลงมาให้เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี เพื่อให้สามารถเล่นได้ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส ไหว แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ มันก็ยังไม่ได้ หกสิบ เอฟ พี เอส แบบเสถียร แม้จะใช้ ดี แอล เอส เอส ช่วย คือผมก็ลองไปสังเกตจาก footage ที่อัดมาเนี่ย เกมมันใช้งานการ์ดจอแบบเต็มที่เลย แต่กลับใช้ ซี พี ยู ไปไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ คืออะไรวะ ก็พอเข้าใจนะครับว่า ซี พี ยู ผมมันมีเหลือเฟือ แต่ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ มันไม่น่าจะเป็นคอขวดเพื่อให้ได้ performance แค่เนี้ย ผมก็เลยลองไปดูบนฟอรัมนะครับ ทั้งบน Reddit แล้วก็ Steam ด้วย ปรากฏว่าประสบการณ์ที่แต่ละคนได้ก็จะคล้ายๆกันครับ คือ frame rate แย่มาก แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะต่างกันไป บางคนก็บอกว่าการ์ดจอเป็นคอขวด รัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา แต่ ซี พี ยู เนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ส่วนบางคนก็ตรงกันข้ามครับ บอกว่า ซี พี ยู นี่แทบตาย การ์ดจอแทบไม่ขยับ ส่วนถ้าใครจะมาบอกว่าเกมเนี้ยรันได้ดีด้วย อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ไอสัตว์คือถ้ามึงใช้ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ มันไม่ควรจะแค่รันแล้วไม่มีปัญหา มันควรจะดีระดับที่มอนแม่งออกมาแดกหัวมึงได้เลยอะ คือถ้าต้องใช้ จี พี ยู ราคา แปดหมื่น กว่าบาทเพื่อให้เล่นได้ดีเฉยๆนะ ผมว่า พี เอส ไฟว์ Pro อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าด้วยซ้ำ แม้ว่าผมจะไม่เคยแนะนำเครื่องนี้ คือ Capcom มึงต้อง Optimize เกมแย่ขนาดไหนวะถึงเลวร้ายระดับเนี้ย ทำให้ผมเริ่มคิดอีกครั้งนะครับว่า อาร์ อี Engine เนี่ยมันอาจจะเหมาะกับการทำเกมในรายละเอียดในฉากเล็กๆ อย่างเช่นพวก Resident Evil หรือไม่ก็ Devil May Cry มากกว่าจะเอามาทำเกมที่มีฉากขนาดใหญ่กึ่ง Open World ซึ่งก็เต็มไปด้วย เอ ไอ สิ่งมีชีวิต และสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา คือเกมนี้มันเปลี่ยนกลางวันกลางคืนแบบนี้ครับ ผมยังนึกว่าเป็นบั๊กเลยตอนแรก แล้วคือถ้าพายุเข้าหรือว่าอยู่ใน base camp เนี่ยที่มีผู้เล่นเยอะๆ คุณบอกลา frame rate ของคุณได้เลยครับ คือถ้าใครใช้คอมที่แค่ผ่าน minimum เนี่ยผมโคตรสงสารคอมคุณเลยที่ต้องสู้เพื่อเอาชีวิตรอดผ่านพายุไปด้วยเหมือนกัน แล้วเอาจริงๆนะครับ ถ้าคุณซื้อเกม Triple A ใหม่เอี่ยมจาก Capcom เนี่ย คุณอยากจะเล่นเกมที่ต้องลดคุณภาพลงจนเหมือนดินน้ำมัน สู้กับสัตว์ประหลาดที่ดูเหมือนกับเป็นก้อน polygon โอริกามิไหมครับ ที่ผมอยากจะสื่อคืออันนี้มันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆนะครับ ถ้า Capcom ไม่ Optimize เกมนี้ก่อนวางจำหน่าย ซึ่งก็เหลือเวลาแค่ สามถึงสี่ เดือนเท่านั้น แล้วหวังใช้ ดี แอล เอส เอส หรือ Frame Gen ช่วยประคองให้เกมเนี่ยมันพอรันได้แบบยอมรับได้อย่างเดียว มันส่งผลกระทบกับยอดเปิดตัวบน พี ซี แน่นอน แล้วลองนึกดูครับว่ามีกี่คนที่แบบได้ยินชื่อเสียงดีๆจากภาคก่อนๆอย่าง Rise หรือแม้แต่ภาค World หลัง patch แล้วก็กะจะมาลองล่ามอนสเตอร์เป็นครั้งแรกในภาคนี้ แต่ประสบการณ์ที่คนพวกนี้ได้กลับเป็นแบบนี้ครับ คือ Capcom อาจจะเสีย fanbase ใหม่เป็นจำนวนมากอะ Monster Hunter Wilds ก็อาจจะเป็นแค่ไม่กี่เกมนะครับ ที่ผมจะบอกว่าถ้าคุณอยากสัมผัสในวันเปิดตัวเวอร์ชันคอนโซลอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ดีกว่า แล้วก็สำหรับใครที่ยังคิดว่าอันนี้มันยังเป็นแค่เวอร์ชัน beta ในเกมจริงปัญหาพวกนี้จะถูกแก้ไขทั้งหมด ผมก็อยากจะบอกว่าผมเชื่อคุณครับ ถ้า beta เนี้ยเปิดให้ทดสอบช่วงปี สองพันยี่สิบสอง หรือ สองพันยี่สิบสาม ไม่ใช่อีก สามสี่ เดือนก่อนเกมออก เอาจริงๆนะครับ ถ้าอยากให้เรื่องแบบนี้หายไปเนี่ย เราก็ไม่ค่อยมีทางเลือกเท่าไหร่ นอกจากจะไม่สนับสนุนผู้พัฒนาเกมที่ทำแบบนี้ซ้ำๆ แต่การทำแบบนั้นมันก็ทำลายเกมด้วยไง ผมเข้าใจความรู้สึกนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นแฟนซีรีส์นี้เหมือนกัน จริงๆก็อยากให้มันประสบความสำเร็จแหละ แต่ก็อาจจะไม่ซื้อนะครับ จนกว่าจะได้รับการแก้ไขปัญหาทั้งหมด แล้วถ้าใครไม่รีบเนี่ย ผมแนะนำให้ทำแบบนี้เหมือนกัน ก็ประมาณนั้นครับสำหรับเรื่องที่ผมเป็นห่วงมากๆ หลังจากได้ลองเล่น beta ของภาคนี้บน พี ซี อันนี้ก็เป็นแค่วิดีโอฆ่าเวลานะครับที่ผมอยากจะทำเพราะว่ามีเรื่องที่อยากจะแชร์ช่วงนั้นเฉยๆ แต่ถ้าคนชอบเยอะเนี่ยอาจจะทำเพิ่มก็สามารถทิ้งคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ เช่นเคยครับขอขอบคุณเหล่าสมาชิกช่องทุกท่านที่ช่วยทำให้ผมสามารถทำวิดีโอแบบนี้ต่อไปได้ ส่วนตอนนี้ถ้าใครหาอะไรดูต่ออยู่เนี่ย YouTube คิดว่าคุณน่าจะสนใจวิดีโอนี้ครับ
あの日の思い出たちが目を閉じればいつもここにもう会えない君。